亲爱的同学早上好สวัสดีตอนเช้าเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนรายวิชาภาษาจีนนะครับผมกับเหล่าซือคิงแล้วก็เหล่าซือหนูแดนอีกเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมเรายังอยู่ในบทที่3นะครับผมเด็กๆครับวันนี้นะครับผมเรายังอยู่ในบทที่3นะอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมเรามา warm up นะครับผมเรามาทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนเลย <coughs> อ่ะเด็กๆเริ่มอ่านคำศัพท์ภาษาจีนตามเหล่าซือนะใคร ใคร ใครเปิด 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 เก่งมากๆเลยใครแปลว่าเปิดนะครับผมเด็กๆครับในรูปนี้เขากำลังเปิดอะไรเอ่ย กำลังเปิดประตูนั่นเองนะครับผมดังนั้นนะครับผมคำว่าเปิดประตูภาษาจีนเขาจะพูดว่าอ่านออกเสียงตามเหล่าซือใครเหมือน ใครเหมือน ใครเหมือนเปิดประตู ใครเหมือนเปิดประตู เก่งมากๆเลยใครเหมือนแปลว่าเปิดประตูนั่นเองต่อมานะครับผมคำที่เท่าไหร่แล้วคำที่2นะครับผมคำว่ากวาน กวาน กวาน ออกเสียงตามเราชื่ออีกหนึ่งรอบกวานปิด กวานปิด กวานปิด เก่งมากๆเลยกวานแปลว่าปิดนั่นเองนะครับผมในรูปนี้ผู้หญิงเขากำลังปิดอะไรครับเด็กๆครับ เขากำลังปิดหน้าต่างนั่นเองนะครับผมหน้าต่างปิดหน้าต่างพูดว่าอย่างนี้ครับผมอ่านออกเสียงตามเราชื่อกวานช่วงหู กวาน ช่วง หู กวานช่วงหู กวานช่วงหูปิดหน้าต่าง กวานช่วงหู ปิดหน้าต่าง เก่งมากๆเลยนะครับผมต่อมานะครับผมอ่านออกเสียงตามเราชื่อชื่อ ชื่อ ชื่อกิน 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 ในรูปนี้เขากำลังกินอะไรเอ่ยกินอาหารหรือทานข้าวนั่นเองนะครับผม ดังนั้นคำว่าทานข้าวหรือกินข้าวเนี่ยนะครับ เด็กๆครับ ภาษาจีนเขาจะพูดว่าอ่านออกเสียงตามเราชื่อ ชื่อฟ่าน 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 ชื่อฟ่านกินข้าว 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 เก่งมากๆเลยนะครับผมชื่อฟ่านแปลว่ากินข้าวนั่นเอง ต่อมานะครับผมอ่านออกเสียงตามเราชื่อเฮอ เฮอ เฮอ ออกเสียงตามเราชื่อนะเฮอดื่ม เฮอดื่ม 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 ต่อมาในรูปนี้เด็กผู้ชายเขากำลังดื่มอะไรครับ เด็กๆครับเขากำลังดื่มน้ำนั่นเองนะครับผมดังนั้นดื่มน้ำภาษาจีนออกเสียงอย่างนี้ออกเสียงตามเราชื่อเลยเฮอสุย เฮอสุย เฮอสุย เฮอสุยดื่มน้ำ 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 เก่งมากๆเลยนะครับผมต่อมานะครับผมคำว่าร้องอ่านออกเสียงตามเราชื่อ ช่าง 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 ช่างร้อง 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 ต่อมาร้องเพลงอ่านออกเสียงตามเราชื่อเลยในรูปนี้ผู้หญิงเขากำลังร้องเพลงอยู่อ่านออกเสียงตามเราชื่อ ช่างเกอ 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 ช่างเกอร้องเพลง ช่างเกอ ร้องเพลง ช่างเกอร้องเพลง เด็กๆชอบร้องเพลงหรือเปล่าเอ่ยชอบใช่ไหม โอเค ทีนี้เรามาดูคำสุดท้ายนะครับผมคำสุดท้ายอ่านออกเสียงตามเราชื่อ ว่า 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 ว่าวาด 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 ทีนี้เด็กๆครับลองดูซิว่าเด็กผู้ชายเขากำลังทำอะไรอยู่ครับ เขากำลังวาดภาพนั่นเอง ดังนั้นคำว่าวาดภาพในภาษาจีน เขาจะออกเสียงอย่างนี้ ฟังเสียงเราชื่อก่อนนะ อย่าเพิ่งอ่านตามฟังก่อนนะครับผม ฟังนะ ว่าว่า ว่าว่า ประมาณนี้นะครับผมเด็กๆออกเสียงความว่าว่าตามเราชื่อว่า ทีนี้อีกหนึ่งคำเป็นคำว่าว่าเหมือนกันแต่ทีนี้ให้เด็กๆม้วนลิ้นขึ้นไป ก็จะได้เป็นอย่างนี้ครับว่า ว่า โอเค ทีนี้เอาสองคำมารวมกัน ก็จะได้กลายเป็นแบบนี้ครับเด็กๆออกเสียงตามเราชื่อ ว่าว่า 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 ว่าว่าวาดภาพ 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 เก่งมากๆเลย
ทีนี้นะครับผมเด็กๆครับเรามาดูเลี่ยนสีกันเลี่ยนสีคืออะไรเลี่ยนสีก็คือแบบฝึกหัดนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มแบบนี้ขึ้นมาเลยครับผม ทีนี้นะครับผมเมื่อเด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาแล้วนะครับผมให้เด็กๆตาไคชูตี้เออสือเออเย่เปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปหน้าที่22เลยนะครับผมเปิดขึ้นมาเลย เมื่อเด็กๆเปิดขึ้นมานะครับผมจะขึ้นมาเป็นรูปภาพแบบนี้นะครับผมคน3คนกำลังทำกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้อยู่นะครับผม ทีนี้เรามาฟังโจทย์เป็นภาษาจีนกันก่อนนะครับผมว่าเขาให้เด็กๆทำอะไรกันนะ เรามาฟังนะ谁在画画谁在画画把答案卷起来，把答案卷起来，并涂上颜色，并涂上颜色โจทย์ภาษาไทยเขาบอกว่าใครกำลังวาดภาพอยู่ จงวงกลมรูปภาพนั้นแล้วระบายสี เด็กๆครับเรามาช่วยเหล่าซือนะครับผมเด็กๆมาช่วยเหล่าซือเนี่ยมาดูซิว่าคน3คนนี้ใครกำลังวาดภาพอยู่เอ่ยเรามาดูคนแรกที่เหล่าซือชี้นิ้วตรงนี้เด็กผู้ชายคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่เอ่ย เด็กผู้ชายคนนี้เขากำลังอ่านหนังสือนั่นเองนะครับผมเขากำลังอ่านหนังสือดังนั้นเด็กๆต้องวงกลมไหม ไม่ต้องวงกลมนะครับผมเด็กๆไม่ต้องวงกลมเลยนะครับผมต่อมาเรามาดูรูปเด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังกระโดดอะไรก็ไม่รู้อยู่นะครับผมเขาใช่กำลังวาดรูปอยู่ปะหรือเปล่าเอ่ยเด็กๆครับ ไม่ใช่นะครับผมดังนั้นเด็กๆต้องวงกลมไหมครับ ไม่ต้องวงกลมไปนะครับผมสุดท้ายเรามาดูมุมนี้ มุมทางซ้ายมือของเรานะครับผมเด็กๆครับเด็กผู้หญิงนี้คนนี้เขากำลังทำอะไรเอ่ย เขากำลังวาดรูปนั่นเองดังนั้นนะครับผมเราสื่อให้เด็กๆวงกลมรูปเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับผมวงกลมไปเลย วงกลมแบบนี้ วงกลมไปเลย เก่งมากๆเลยครับผมจากนั้นนะครับผมเราซื้อให้เด็กๆระบายสีด้วยนะระบายสีให้สวยงามเลยระบายระบายแขนสีนี้ขาสีนี้แล้วแต่เด็กๆเลยนะครับผม เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเด็กๆอย่าลืมคัดลายมือตรงข้างล่างด้วยนะครับผมก่อนอื่นเรามาอ่านออกเสียงคำตัวนี้ออกเสียงพร้อมๆกันว่า ว่า ว่าวาด ว่าแปลว่าวาดนั่นเองนะครับผมเด็กๆคัดลายมือให้เราซื้อด้วยนะครับผมเขียนทับไปเลยตามรอยไปเลยนะครับผมเมื่อเด็กๆคัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อเด็กๆคัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เด็กๆถ่ายรูปแล้วส่งมาที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะครับผมไลน์กลุ่มของห้องเราไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราซื้อจะทำการตรวจให้ทีละคนเลย สุดท้ายแล้วนะครับผม เราซื้อต้องกล่าวคำว่าใจเจี้ยนแล้วครับผมเด็กๆครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมในชั่วโมงสอนสดนะครับผมชั่วโมงสอนสดวันนี้เราจะพบกับเหล่าซือหนูแดงนะครับผมส่วน อาทิตย์หน้านะครับผมชั่วโมงสอนสดเจอกันเหล่าซือเหมือนเดิมนะครับผม เหล่าซือต้องกล่าวคำว่าใจเจี้ยนแล้วครับผมบ๊ายบาย
I love you.